สวัสดีค่ะพี่เมย์เมธินีแฮนด์เมดค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส เอ็ม เอฟ ศูนย์ เจ็ด เก้า อี พี นี้จะเป็น อี พี สุดท้ายนะคะ เสื้อตัวนี้พี่เมย์ทำออกมาทั้งหมดนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่เก้า ข้อมูลของเสื้อตัวนี้พี่เมย์จะเขียนลิงก์ไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ลายของตัวเสื้อจะเป็นเสื้อต่อดอกหกเหลี่ยมนะคะ ลายจะเป็นลายหวานๆ เวลาเราต่อดอกหกเหลี่ยมให้เราดูตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ลักษณะของการวางดอกหกเหลี่ยม ถ้าวางดอกตามที่พี่วางตัวนี้ ก็คือด้านบนหนึ่งกีบ ข้างล่างหนึ่งกีบ ด้านขวาสอง ซ้ายสอง เราจะต่อลงตัวพอดี แล้วคอเสื้อเราก็สามารถปรับได้ตามความต้องการค่ะ ตรงนี้พี่จะทำให้ดูทีละคลิปนะคะ แล้วก็เราสามารถทำตามได้เลย ความยาวของตัวเสื้อก็ตามชอบค่ะ เรามาดูตรงท้ายสุด นี่นะคะ ตรงชายเสื้อ ชายเสื้อนะคะ พี่เมย์ทำออกมาเป็นดอกตัดมุมนะคะ เป็นดอกตัดมุมเสร็จแล้วเก็บริม ริมที่ใช้เก็บเนี่ยจะเป็นริมเดียวกับที่ใช้ถักคอเสื้อ โซ่ที่ใช้ถักตรงนี้จะเป็นโซ่สามแล้วทำปุ่มเลยนะคะ เหมือนกับแขนเสื้อ แขนเสื้อก็เหมือนกันค่ะ ตรงนี้ เก็บวิธีเดียวกับเก็บคอเสื้อ เพียงแค่ว่าคอเสื้อมันจะยาวกว่า เวลาเราเก็บคอเสื้อนะคะ มันจะไล่ลำดับออกไป ตั้งแต่โซ่ห้าโซ่สี่สองแถว โซ่สามสองแถวนะคะ โซ่สองหนึ่งแถว แล้วก็จบด้วยโซ่สอง มีปุ่มด้านบน ตรงนี้พี่จะทำให้ดูทีละแถวเลยนะคะ ดอกจะเป็นดอกหวานๆค่ะ เวลาเรารีดนะคะ เวลาเรารีดให้เรากลับด้านใน กลับรีดด้านผิดนะคะ กลับรีดด้านผิด รีดยืดลาย แล้วมันจะได้เสื้อทรงสวย ด้านล่างถ้าต้องการให้มันบานออกแบบนี้นะคะ ให้รับกับช่วงสะโพก ให้เราขยายตรงที่เราถักดอกตัดมุมตรงนี้ค่ะ ดอกตัดมุมเวลาปกติถ้าเป็นตรงคอเสื้อ ตอนที่เราถักย้อนกลับตรงนี้มันจะเป็นโซ่ โซ่ห้านะคะ ของพี่ปรับเป็นโซ่เจ็ด พอปรับเป็นโซ่เจ็ดเราถักซิงเกิลแล้วมันจะทำให้ตรงชายมันบานออกมารับกับสะโพกแบบนี้ ถ้าใครต้องการต่อยาวเป็นเดรสนะคะ ถ้าต้องการต่อยาวเป็นเดรสก็สามารถต่อได้ แต่ต้องขยายตัวดอกนะคะ วิธีขยายตัวดอกก็คือเพิ่มช่องโซ่ที่เคยอธิบายไป วิธีที่หนึ่งเพิ่มช่องโซ่ วิธีที่สองเพิ่มความยาวของกีบ ถ้าความยาวของกีบดอกตรงนี้มันยาวขึ้น มันก็จะทำให้เราได้ขนาดดอกที่ใหญ่ขึ้น ก็สามารถขยายรับกับช่วงสะโพกเราได้ แต่ของพี่เมย์พี่เมย์ถักเป็นเสื้อแขนสั้นนะคะ เสื้อจะเป็นทรงใส่สบายๆนะคะ ไม่ไม่คับไม่หลวมจนเกินไป มีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียวนะคะ ถ้าจะถักตามพี่เมย์ ถ้าจะถักออกมาให้ได้ตามขนาดที่พี่เมย์สาธิตตรงนี้นะคะ ไหมพี่เมย์ใช้เส้นขนาดเบอร์ยี่สิบเป็นไหม summer เข็มที่ใช้เป็นเข็มสองมิลนะคะขนาดดอกที่วัดออกมาความสูงของดอกวัดจากด้านสูงสุดลงมาข้างล่างตรงนี้นะคะต่อหนึ่งดอกความสูงจะได้สิบสองเซนความกว้างวัดจากแนวกว้างด้านนี้ จะได้สิบเซน แล้วก็สันของมันตรงนี้ค่ะหกเซนความกว้างของดอกมีผลกับ การคำนวณ การคำนวณรอบตัวนะคะรอบตัวของเสื้อตัวนี้รอบอกหนึ่งร้อยเซนได้มาจากหน้าห้าแล้วก็หลังห้าถ้าคุณต้องการขยาย ขยายเสื้อตัวนี้เพื่อให้รับกับรูปร่างของตัวคุณเองขยายได้นะคะโดยการวิธีการขยายดอกให้คุณย้อนกลับไปดูที่ อี พี หนึ่ง พี่เมย์มีแนะนำไว้ขยายกลีบดอกต้องขยายโซ่จะทำให้ได้ดอกใหญ่ขึ้นคุณต้องลองคำนวณออกมาดูว่ารอบตัวคุณเท่าไหร่แล้วหารด้วยตัวดอกแล้วคุณจะขยายกี่เซนนะคะทีนี้ถ้าเกิดคุณต้องการย่อให้มันเล็กลงวิธีย่อที่ง่ายที่สุดเลยนะคะเปลี่ยนขนาดไหมเป็นขนาดเบอร์สิบแปดดอกก็จะเล็กลงเบอร์สิบหกดอกก็จะเล็กลงค่ะ ถ้าคุณใช้เป็นเบอร์สิบหกพี่เมย์แนะนำนะคะ ว่าให้ใช้เข็มประมาณ หนึ่งจุดสาม จะถักสบายๆถ้าใช้ไหมเบอร์สิบแปดนะคะเส้นมันจะเล็กกว่านี้เข็มที่ถักสบายๆสำหรับไหมเบอร์สิบแปดก็คือ หนึ่งจุดห้า กับสองมิลค่ะ คลิปทั้งหมดนะคะมีเรียงลำดับเป็น แปด E เป็นเก้า อี พี อี พี ที่หนึ่งนะคะพี่เมย์จะแนะนำภาพรวมของเสื้อตัวนี้ทั้งหมดแนะนำอุปกรณ์แนะนำผังคำนวณดอกเต็มความหมายดอกเต็มก็คือดอกที่เห็นเต็มๆแบบนี้ค่ะ คำนวณดอกเต็มว่ารอบตัวจะต้องใช้ดอกเต็มเท่าไหร่ แล้วก็แนะนำวิธีการถักดอกเก็บไว้แนะนำผังดอกอ่านลายตัวนี้เลยค่ะ อี พี สองนะคะเราจะต่อ เราจะต่อวนวงกลม วนวงกลม วนวงกลมหนึ่งด้านก็คือต่อด้านสันนะคะด้านสันชนกัน แล้ว อี พี ต่อไปนะคะ อี พี สาม เราก็จะปิดงานวนวงกลมแล้วก็ขึ้น อี พี ต่อไปเรียงลำดับตามตามการถักเลยนะคะดูข้อมูลได้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะสำหรับคอเสื้อ คอเสื้อจะอยู่ที่ อี พี แปด อี พี หก จะเป็นการสาธิตวิธีการถักดอกตัดมุม ดอกตัดมุมที่ใช้นะคะจะใช้ตรงคอ ตรงหัวไหล่ตรงนี้หัวไหล่มีการปรับผังนะคะถ้าเราไม่ปรับผังตรงหัวไหล่ตรงนี้เป็นดอกตัดมุมมันจะทำให้ดอกมันยาวเกินออกมาแล้วมันจะไม่สวยพี่เมย์ปรับตัดมุมนะคะชายเสื้อก็ปรับตัดมุมไม่ให้มันเป็นย้วยตัวนี้ก็ลองเอาไปปรับดูได้นะคะ อี พี เจ็ดนะคะ จะเป็นการต่อดอกตัดมุม แล้วก็เชื่อมหัวไหล่ตรงนี้ที่บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราต้องการแขนที่มันใหญ่กว่านี้นะคะ สมมติว่าแขนอันนี้คุณมันแคบ ต้องการใหญ่กว่านี้มีวิธีนะคะ ก็คือคุณต้องต่อไปอีกหนึ่งแถว ต่อหนึ่งแถวก่อนแล้วคุณค่อยไปถักลดตัดมุมเนี่ยแถวข้างบนนะคะ จะทำให้คุณงงนิดนึง วิธีที่ง่ายที่สุดสำหรับคนที่เป็นคนต้นแขนใหญ่ขยายดอกค่ะ ง่ายที่สุด ขยายดอกออกมา เดิมเลยดอกมันขึ้นด้วยโซ่ โซ่แปดบวกสองนะคะ คุณก็ขยายเป็นสิบบวกสองแล้วคุณขยายช่องโซ่ตอนหมุนกลับ ถ้าช่องโซ่หมุนกลับ เวลาขยายให้ขยายเพิ่มทีละสอง จากห้าก็เป็นเจ็ดนะคะ โซ่เก้า เก้าก็บวกอีกสองเป็นสิบเอ็ด มีแนะนำไว้ที่ อี พี หนึ่งนะคะ ลองเข้าไปดูค่ะ ข้อมูลของเสื้อตัวนี้ และช่องทางติดต่อติดตามพี่เมย์ อ่านได้ใต้คลิปวิดีโอค่ะ เสื้อที่สอนถักทั้งหมดนะคะ พี่เมย์จะลงไว้เป็น playlist นะคะ จะเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเช่นกัน กดติดตาม กดกระดิ่ง เป็นแฟนกันนะคะ แล้วก็เวลาพี่เมย์ลงข้อมูลใหม่ๆ คุณจะไม่พลาดความเคลื่อนไหวจากพี่ค่ะ ภาพนิ่งนะคะ จะลงไว้ที่แฟนเพจค่ะ พบกันเสื้อต่อไปนะคะ ที่ YouTube ช่องพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ ขอบคุณค่ะ